บิรรูอาบาอะกุมตะบิรรกุมอับนาอุกุมเอากะมากอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม สู้เจ้าทั้งหลายจงทำดีกับป้ามา แล้วโลกของสู้ก็จะทำดีกับสู้ไปโดยปริยาย อยากฝากให้เราคิดให้มากว่าเราทุกคนนี่เป็นความหวังของพ่อแม่ เรามาเรียน เราเป็นความหวังของพ่อแม่ ห่วงวาระที่พ่อแม่ถึงไปไว้ชรา พ่อแม่ของเราจะลบคืนสู่สภาพความเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกำลังวังชา ทางด้านความคิด ทางด้าน ทุกๆเรื่อง ทางด้านพฤติกรรม ของไว้นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะกุล วะลาตะกุลละฮุมาอุฟ สู้เจ้าทั้งหลายอย่าเตียวเลงคำพูดที่ทำให้ปะมะไม่สบายใจ วะลาตันฮัรฮุมะ วะกุลกอลันละฮุมะวะกุลกอลัน วะกุลละฮุมะกอลันกะรีมะ อย่าพูดหยาบคายสู้เจ้าจงพูดคำพูดที่นิ่มนวลอ่อนโยน เราได้รับรู้ถึงความประเสริฐความสำคัญของบาโบไปเลยเล็กเดียวเชื่อว่าเราทุกคนที่มาเรียนกันโดยเฉพาะน้องๆศิษย์ปัจจุบัน เราทุกคนนี่เป็นความหวัง ของ พ่อแม่ ให้เราพยายามนึกถึงปะกับหมาคนที่อยู่ที่บ้าน ที่เขาได้ส่งเรามาศึกษาเราเรียน ชอบแลงเรื่องพ่อแม่ เพราะแต่ละคนเวลาหลับตาแล้วจะเห็นตัวเอง ว่ามีพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นทางด้านคำพูดการกระทำหรืออะไรแต่ก็แล้วแต่ ที่มีต่อปะมะแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันมีหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่คอยย้ำเตือนเราเอาไว้ว่า บิรรูอาบาอะกุมตะบิรรกุมอับนาอุกุมเอากะมากอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม สู้เจ้าทั้งหลายจงทำดีกับปะมา แล้วโลกของสู้ก็จะทำดีกับสู้ไปโดยปริยาย นี่เป็นพันธสัญญาจากรอซูลุลลอฮ์ที่ว่าสั่งสอน ให้เราทำดีกับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ อีกต่างอย่างในอัลกุรอานอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เน้นย้ำ วะกฎอร็อบบุกะ อัลลาตะบุดูอิลลาอียะฮ์ วะบินวาลิดัยนิอิห์ซานะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตกหนักกำหนด เป็นเรื่องวาญิบ ให้เราทุกคนนมัสการต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว เรารู้อยู่แล้วในส่วนตรงนั้นระหว่างฮักเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากอีเน้นย้ำในส่วนฮักของเรากับผู้ที่เป็นพ่อแม่ จงทำดีกับพ่อแม่ แล้วก็อายัดตัดจากนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวต่อไปว่าอิมมายะบลุกันนะอินดะกันกิบัร อะฮะดุฮุมาเอากิลาฮุมา บางคนอาจจะไม่มีแล้วพ่อแม่บางคนอาจจะมีทั้งสอง บางคนอาจจะมีคนหนึ่งคนใด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าบางที่นั้น ป้ากับหมาของเราหรือคนหนึ่งคนใดหรือทั้งสองอยู่กับเราจนกระทั่งไป ถึงวัยชรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเน้นย้ำในส่วนของวัยชรา เพราะ ในช่วงวาระที่พ่อแม่ถึงไปวัยชรา พ่อแม่ของเราจะลบคืนสู่สภาพความเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกำลังวังชา ทางด้านความคิด ทางด้าน ทุกๆเรื่อง ทางด้านพฤติกรรม หวนลบไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งช่วงวัยนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะกุล วะลาตะกุลละฮุมาอุฟ สู่เจ้าทั้งหลายอย่าเตียวเลงคำพูดที่ทำให้ปะมะไม่สบายใจ วะลาตันฮารฮุมะ วะกุลกอลันละฮุมะวะกุลกอลัน วะกุลละฮุมะกอลันกะรีมะ อย่าพูดหยาบคายสู่เจ้าจงพูดคำพูดที่นิ่มนวลอ่อนโยน พระมะของเราเมื่อถึงวัยชรา ต้องการความดูแลจากโลกเหมือนกับตอนที่เราอยู่ในวัยเด็กเราต้องการความดูแลจากปะกับหมา บางครั้งปะกับหมาอาจจะเรียกร้องสิ่งอะไรก็ไม่รู้ ที่ทำให้เราขัดใจแสดงพฤติกรรมไรออกมาก็ไม่รู้ที่ทำให้เรารำคาญ ขี้ไม่เป็นตีเยี่ยวไม่เป็นตี ส่วนแหละพฤติกรรมเหล่านี้เราเคยแสดงกับเขาตอนเราวัยยังเด็ก แต่เขาก็ประคับประคองเราจนกระทั่งเติบโตเมื่อวันหนึ่งอัลลอฮ์โยนให้ปะหมาเป็นเด็กสำหรับเราอีกครั้งหนึ่งให้เราดูแล เราก็ต้องทำเช็คเช่นเดียวกับท่านทั้งสองที่เขาเคยทำกับเราตอนที่เรายังเป็นเด็ก สุดท้ายท้ายที่สุดจบปูดประวัติหนึ่ง ยกอุทาหรณ์หนึ่ง บางครั้งเราอาจจะเข้าใจคำว่าโตอัดพ่อแม่ผิดพลาด บางครั้งเราไม่ลึกซึ้งคำว่าโตอัดต่อพ่อแม่ มันมีประวัติมันมีเรื่องราวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มัน เขาว่ามีครอบครัวหนึ่ง มีลูกอยู่4-5 คนด้วยกัน เมื่อถึงวันที่พ่อตายเหลือแต่แม่เพียงลำพัง ถึงวันที่ว่าลูกกันมีครอบครัวแยกย้ายกันไปมีครอบครัวของตัวเอง มันถึงวันที่ผมไอ้พี่น้องก็ต้องมามุชาวรัตกันเพื่อหาคนที่รับภาระดูแลแม่ เมื่อปรึกษาหารือกันแล้วบุคคลที่โชคดีที่สุดก็คือ คนพี่เพื่อน พี่ชาย น้องๆคิดเล่ๆว่าบังของเรานี้เป็นคนที่มีศาสนา น่าจะดูแลมา ได้ดีที่สุดจากบรรดาพี่น้องด้วยกัน เมื่อเป็นที่ตกลงกันว่าพี่ชายคนโตรับมาไปดูแล มาก็ไปใช้ชีวิต พร้อมกับลูกป้ายและก็ลูกตัวเองยังมีความสุขในช่วงแรกๆจนกระทั่งวันที่ลูกป้ายได้ลูกมาได้หลานให้กำเนิดหลานให้กับผู้ที่เป็นแม่ยายผู้ที่เป็นหมา ชีวิตยังมีความสุขขึ้นกว่าเดิมครอบครัวมาเติมเต็มครอบครัว มีตั้งพ่อมีตั้งแม่มีตั้งหมาแก่มีตั้งหลานครบ แต่มันเกิดเหตุการณ์หนึ่ง ค่ำคืนหนึ่งเป็นค่ำคืนที่เย็นสงัด ประมาณตีสองตีสาม โลกที่ว่าเป็นล้านนั่นน่ะ คาย ไม่สบาย ตัวโรด ไข้สูง ลูกป้ายผู้ที่เป็นเมียของลูกบ่าวกับลูกสามี บัง ยกขึ้นป้าหมาหาหมอป้าลูกหาหมอที่บังลูกไข้สูง พ่อผู้ที่เป็น สามีได้ยินว่าลูกไม่บาย ขจรายกขึ้นอย่างเร่งด่วน แคบแต่งตัว ป้าลูกป้าเมียไปหาหมอ ตีสองตีสามกลางดึก ไปหาหมอ เสร็จ ลบมาลูกก็ได้รับการรักษาก็หายไป เหตุการณ์ไกลๆเดียวกันเกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นหมา ถัดจากนั้นประมาณ1 อาทิตย์ หมาเจ็บปุ้ง ช่วงตีสองตีสามเช่นเดียวกัน เจ็บนั้น ไปเรียกลูกบ่าวของตัวเอง ลูก ยกขึ้นที่ลูก มาเจ็บปุ้ง มาไม่ไหวเลย ตีสองตีสาม ลูกยกขึ้นลูกเล้งมาคำหนึ่ง มาหายเจ็บปุ้ง อะไรลมมา ปานีโมในยัง คลินิกในเปิด โรงพยาบาลในรักษาเลยปานีมา ตีสองตีสาม เพียงแค่ประโยคเดียว มาลบพอง หายเจ็บปุ้งเพราะคำพูดที่ได้ยินจากลูกบ่าว มันเจ็บมากว่าอาการเจ็บปุ้ง มาลบไปห้อง ลบไปนอนโคอยู่ เนื่องจากอาการเจ็บพุง เสร็จต่างคนก็ต่างหลับไปรุ่งเช้าตื่นขึ้นมาประมาณ8 โมงเช้า ลูกมาเรียกมา ในเห็นว่าเจ็บพุงยกขึ้นแล้วก็ไปหาหมอ ไม่มีแม้แต่เสียงเดียวเสียงตอบออกมาจากห้องมา ลูกบ่าวเปิดประตูไปเลย มาตายเลย มาตายในสภาพที่นอนคู่เอามือกำปุ้ง จังหวะลูกบ่าวเปิดประตูไปเห็นลูกบ่าวเลื่อนตั้งยืน มาตายซะแล้ว มันเป็น เรื่องราวมันเป็นนิทานที่สอนใจบอกให้เรารู้ว่า บางครั้งบางคำพูดบางพฤติกรรม ที่เราคิดว่ามันไม่มีอะไร มันไม่น่าจะปรือมันเป็นเรื่องปกติ บางครั้งมันจะอาจไม่ปกติสำหรับบางคน โดยเฉพาะผู้ที่เป็นหมา ผู้ที่เป็นพ่อแม่ อยากฝากนะในส่วนใต้ตรงนี้ อยากฝากให้เราคิดให้มากว่าเราทุกคนนี่เป็นความหวังของพ่อแม่ เรามาเรียน เราเป็นความหวังของพ่อแม่ มันมีคำที่เขาพูดกันมากมายช่วงวัยเรานี่วัยน้องๆนี่นะมันเป็นวัยที่ว่า น่าจะใช้ชีวิตให้สนุกสนานให้โลดโผน เหมือนดังคำที่เขาบอกว่าจงใช้ชีวิต วัยรุ่นให้เต็มที่ให้สุดๆกับการทำลายอนาคตของตัวเองมันมีเส้นบางๆขวางกันอยู่ จงใช้ชีวิตให้สนุกให้สุดๆในช่วงวัยรุ่นกับการทำลายอนาคตของตัวเองนี่มันเป็นเพียงแค่เส้นบางๆกันขวางอยู่ ให้เราทบทวนให้มากใช้ความคิดให้มาก ความสนุกความสนานในช่วงของวัยรุ่น บางครั้งมันอาจจะเป็นตัวทำลายอนาคตของเราได้ ก็ให้ฝากให้น้องๆให้ ตั้งใจเรียน ศึกษาเล่าเรียน ซึ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตปนก็คือต้องอ่านครูบาอาจารย์ ต้องอ่าน นะตั้งกายตั้งใจ ภายในก็ต้องให้สอดคล้องกับภายนอก ต่อทุกคำสั่งของผู้ที่เป็นครู แม้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นรุ่นพี่ของเรา แม้ว่าคนนั้นจะเป็นเพื่อนของเราถ้าหากว่าเขาหยิบยืนเพียงแค่ฮุรุปเดียวให้เราได้รู้ เขาคนนั้นก็จะต้องเป็นครูของเรา ก็แต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แต่อัลเลาะห์ให้คุ้มครอง ได้ประทานความรู้ที่มีความบารอกัตให้พวกเราทุกคน ได้จะเริ่มเติบโตไปในเรื่องของวิชาการในเรื่องของหลักปฏิบัติและก็ในเรื่องของศาสนา ยิ่งกระจายความรู้ยิ่งมากเท่าไรผลบุญก็จะหวนลบมายังบ่าวโบของเรามากยิ่งเท่านั้น สุดท้ายตายที่สุดนะ ขอให้เราอย่าลืมปอเนาะนะ อย่าลืมบาโบ ให้ลบมานะไม่ว่าเราจะไปไหนไกลเหมือนกับไปแต่เขาแปะไว้ต่อให้บินไปสุดฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็อย่าให้เราลืมตินก็ยังไม่ลืมติน ก็แต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ปอเนาะแห่งนี้ ได้ดำเนิน การสอนเผยแพร่ในบทบัญญัติของศาสนาไปจนกระทั่ง วันกิยามะฮ์อามีนยาร็อบบัลอาลามีนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อามีน